จะเลี้ยวเข้านี่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ผมแซง สามเอ้ย10 ล้อมาแล้วทีเนี้ย10 ล้อผมแซงว่าถ้าแซงมันจะตัดหน้าผมก็เลยเบรกชะลอไว้ก่อน
ครับ
พอทีนี้เบรกชะลอใช่ไหมครับอยู่ดีกระบะสวนตรงนี้ อยู่ดีไม่รู้ว่าเขาสวนผมทำไมเขาแบบไม่ชะลอก่อนแล้วเขาก็สวนแบบปึ้งมันไปเร็วมาก
เราวิ่งอยู่เลนไหน
ผมวิ่งอยู่เลนนี้ครับ
เลนกลาง
ใช่ไม่ยังไม่เลนกลางครับแบบพยายามจะเลี้ยวเข้าไปเลนกลางครับผม
แล้ว รถกระบะ เราอยู่เลนไหน
เนี่ยเลนตรง
เลนขวา
ใช่ยังขวาอยู่ครับ
อ๋อกำลังซ้ายเข้ากลาง
ใช่กำลังซ้ายเข้ากลาง
แล้วก็ไปเบียดกับกระบะเหรอ
ใช่อยู่ดีกระบะก็วิ่งมาแบบขับด้วยความเร็วแล้วก็ปึ้งชนผมมาเลย
อ๋อไปเบียดกระบะชนไหมกระบะชนเราไหม
เหมือนจะมาเบียดเข้าข้างมากกว่าชนเต็มอะแบบเบียดเข้าปึ้งมาเลย
อ๋อเหมือนเบียดเราอะเหรอแล้วเราก็ล้มลงแล้วไงต่อ
แล้วผมก็ไม่เห็นเลยครับพอดีแบบผมก็ล้มไปปึ้งเสร็จแล้วผมก็เห็นสภาพน้อง
แล้วรถใครรถทับไหมเขาโดนทับอีกทีไหม
น่าจะโดนครับ
โดนรถอะไรทับอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันครับ
เหรอ เหมือนโดนทับซ้ำอ่ะนะ
ใช่ครับผม